ครับมาดู announce ที่โชว์ เค ที สาม เอ ซี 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 Loss of เอ ซี Control Power ตัวนี้นะครับถ้า เอ ซี หายไปจะทำให้ตัว เอ ซี Control ระบบ รวมไปถึงพัดลม และการปรับ tap จะปรับไม่ได้นะครับต้องรีบเคลียร์ซะก่อน เพราะถ้ามีการปรับ tap มาระหว่างที่ announce โชว์หรือว่า เอ ซี หายเนี่ย announce จะโชว์ เค ที สาม Tap Change Incomplete ก็คือปรับ tap ไม่ได้ที่ blank กันอยู่ เค ที หนึ่ง สอง สาม เพราะฉะนั้นต้องไปเคลียร์ตัว เอ ซี Control Power นี้ก่อนที่ตู้ ซี ซี ของ เค ที สาม และสังเกตที่ tap ของเฟส เอ บี ซี นะครับ เมื่อโชว์ Tap Change Incomplete เนี่ย เฟส A หนึ่ง แอล เฟส B สอง แอล เฟส C หนึ่ง แอล แสดงว่าเฟส B ไม่สามารถปรับตามเขาไปได้นะครับ นี่คือปัญหา เพราะฉะนั้นต้องไปเคลียร์ที่เฟส B นะครับ เคลียร์ เอ ซี Control Power ที่ตู้ ซี ซี ของเฟส B ซึ่งเมื่อเข้าไปดูแล้วมันไม่ตกหรอกครับ มันก็ยังโชว์ยังอยู่ในตำแหน่ง on ปกติ แต่ว่ามันมีปัญหาภายในตัวเบรกเกอร์นะครับ ลองเอานิ้วเอามือแตะดูสัก สอง นิ้วด้วยแรง ไม่ต้องเต็มที่นะครับ ตัว เอ ซี ตัวนี้ก็จะหล่นลงมา แล้วเราก็ on ขึ้น แล้วก็ทำการเคลียร์ tap เฟส B ซึ่งโชว์ สอง แอล ใช้ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ใช้ hand crank นั่นแหละ ปรับไปที่ หนึ่ง แอล ให้ตรงกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเคลียร์เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถ reset announce ลงได้นะครับ สามารถปรับ tap เค ที หนึ่ง เค ที สอง สาม เนี่ย ไปตามกันได้ปกตินะครับ